เอาเอากับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเท่าไรน้องเท่าไรอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
เอามาไม้เร็วพี่ ผมเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคนะครับกราบสวัสดีพวกมึงทุกคนด้วยนะ กลับมาหาจ่ายเช่นเคย กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อกลับมาลุกลักกันนะครับ เออ Pragmatic นะครับ หลังจากเล่น พี จี หลายวันแล้วนะครับ ก็ลุกลัก Sugar Rush นะครับเพื่อนๆ เออ ถ้า Pragmatic ตอนนี้ก็ ผมชอบที่สุดแล้วเกมนี้รวมถึงในกลุ่มนะ เพื่อนๆในกลุ่มโอ้โหนิยมมากเลยเกมนี้นะครับเพื่อนๆเออแต่วันนี้มาพิเศษเลย จะมาสอนการเล่น step ของผมนะครับเพื่อนๆเล่นยังไงนะครับเออเพราะว่าเล่นเกือบทุกครั้งเลยบวกเกือบทุกครั้งเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับ Sugar Rush น้อยมากๆเลยที่จะโดนแดกนะครับแต่ว่ามันมี step บางๆนะครับกั้นอยู่เออแต่ step อะไรก็คลิปนี้มีคำตอบให้นะครับเพื่อนๆอ่าก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมนะจ๊ะ กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ ก็หลักๆเลยนะ จะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยนะครับเพื่อนย้ำนะเจ็ดรอบเก้าโมงถึงสามทุ่มโอ้โหปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลย ก็แจ้งช่วงเวลาที่เกมแตกหนักแตกกระจายนะครับ เก่งนั้นมาเออนะครับเพื่อนๆ ก็มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ การแจ้ง lucky นะครับเพื่อนมันอยู่ที่ดวงนะครับ การปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนทุนที่สำคัญเลยเออย้ำกันอีกทีนะครับเพื่อนรวมไปถึงเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีมาเขาก็จะมาบอกในกลุ่มกัน สมมุติถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยยังไงก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีทางรู้เลยเพราะเกมมันเยอะนะครับเพื่อนเป็นหมื่นเป็นพันเกมเออมีกลุ่มยังไงถือว่าได้เปรียบนะครับได้เปรียบมากๆเลยอ่าถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ กูปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วมาทุนสองห้าสามเก้านะครับ เดี๋ยวสักเดินไป เดิน bet สักสิบดีกว่านะครับ ฮึบ ไป ไปสักสิบเอาไปสิบแปดเออยี่สิบพอนะครับเพื่อนเออพอเดินนี้เดี๋ยวซื้อนะครับเพื่อน step แรกนะครับ เกมนี้ควรซื้อนะครับ ปั่นก็มันมองว่ายากไปนะนะครับ แล้วก็ดูหน้าลายอิงจากนี่ลายสวยๆ แต่ว่าผมส่วนใหญ่อิงจาก scatter โอ้โหหัวใจส้ม ร้อยเจ็ดสิบสี่หรือวะ ส่วนใหญ่ผมจะอิงจาก scatter นะครับเพื่อนตัวสองตัวกับ combo สวยๆนะครับ สักสามสี่รอบ ถึงจะกดซื้อนะครับเพื่อนๆเออ ส่วนการปั่นนี่ เราปั่นเพื่อให้เข้าฟรีมากกว่านะครับ การปั่นนี้อยู่ที่ดวงล้วนๆเลยเออแต่ว่าถ้าการซื้อก็มี step บางๆนะครับ ที่เล่นเกือบทุกครั้งนะครับ ใช้แผนนี้ตลอดนะครับเพื่อนๆ อืมกดเบรกแล้ว เดี๋ยวซื้ออมยิ้ม นี่ดาวเขียวแบบนี้ซื้อเลย นะครับเพื่อนๆนี่ซื้อให้ดู สองพันห้าร้อย กูซื้อ สองพัน เป็นไงล่ะ นะครับเพื่อนๆ สิบหมุนถ้าเกมนี้นะครับฟรีในฟรีล่นนะครับเตรียมตัวนะท่วมแน่นอน นะครับเพื่อนๆแตกจนท่วมแน่นอนเกมนี้ เออก็ต้นเกมลุ้นให้ ตัวคูณออกไวที่สุดนะครับเพื่อนตัวไหนก็ได้นะครับในช่วง สามถึงสี่ หมุนแรกนะครับเพื่อนๆเออ อุ้ยถ้าแบบนี้โอเคนะได้อยู่ นะครับเพื่อน ลุ้นอย่าให้ว่าวที่เหลือก็พอ <laughs> มีเหลือง หัวใจส้ม มีม่วงเอาแบบนี้ กระจายตัวคูณเห็นไหมกระจายเริ่มเต็มแถวแล้ว มีแดง นี่ลูกอมชมพู หาหมุน นี่เม็ดม่วง สามร้อยสิบสาม มีเหลืองดาวเขียว มาไหมมาจริงๆนี่สองพันสี่โอ้โห มีแดงสองพันเจ็ดเป็นไงล่ะ โอ้โหดาวเขียว สองพันห้าไอสัตว์เหลืออีกสี่หมุนที่สำคัญเลย มีแดง ยังไงต่อ อย่าเพิ่งจอดนะเพื่อนสองพันแปดแล้ว โอ้โหคูณสวยได้อยู่ โอ้ถ้าในฟรีหล่นนะมีเฮแน่ไม้นี้ หมุนสุดท้าย มาอยู่สามพันสามไปดิ อื้อหือเอามีแดง อื้อหือเป็นไงห้าร้อยหกสิบสี่ สามพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆเออก็วันนี้มาเล่นให้ดูนะครับ step การเล่นของกูทุกครั้งเลยจะเล่นแบบนี้นะครับเพื่อนย้ำเลยทุกครั้งนะครับนอกจากทุนน้อยๆร้อยสองร้อยถึงจะมาปั่นอันนั้นคือจะเปลี่ยนแผนไปอีกที นะครับเพื่อนๆแต่แนะนำนะแนะนำให้ซื้อนะครับเพื่อนๆเกมนี้แนะนำให้ซื้อ นะครับเราจะได้ไม่เหนื่อยนะถ้าเรามีทุนสัก เกมนี้ผมมองนะทุนสักห้าร้อยนะครับกำลังสวยห้าร้อย up นะครับเพื่อนๆกำลังสวยเลยแล้วก็อิง scatter กับ combo นะครับรอบนอกให้ตารางทางซ้ายมือนะครับวิ่งประมาณ สามสี่ ช่อง ถึงจะซื้อนะครับเออวันนี้เขาเล่นให้ดูเลยไหมทุนมา สองพันห้าร้อย ซื้อไม้ สองพัน นะครับนี่ได้มา สี่หนึ่งสองศูนย์นะครับเพื่อนๆอ่าเกมนี้มันต้องต้องบี้หน่อยแต่บี้ตะบันนิดนึงนะครับเพื่อนๆอ่ะ โอเคเพื่อนๆก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากเพื่อนกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ